โอเคครับ ข้อนี้นะครับ เป็นตรีโกณมิตินะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ cot นะครับ ก็คือ cos ส่วน sin นะครับ ลบกับ sin ส่วน cos นะครับ แล้วก็เห็นอย่างนี้ก็เดาได้เดากันได้นะครับ ว่าน่าจะต้องคูณไขว้นะครับ หรือถ้าทำอะไรไม่ถูกก็คูณไขว้เลยก็ได้ครับ ส่วน sin cos นะครับ ข้างบนเห็นชัดๆนะครับ ว่าเป็นสูตร cos สองเท่านะครับ ก็ได้ว่า cos พายส่วนหกนะครับสองเท่าของพายส่วนสิบสองพายส่วนหกส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่าเป็นเอ่อหนึ่งส่วนสองของไซน์สองเท่านะครับ ก็คูณสองทั้งบนทั้งล่างก็ได้ครับ ก็อันนี้คูณสองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไซน์สองเท่านะครับ โอเค cos พายส่วนหกก็คือ cos สามสิบนะครับ ก็แทนค่าไปเลยนะครับ รูทสามส่วนสองส่วนข้างล่างก็หนึ่งส่วนสองนะครับไซน์สามสิบตัดตัดสองรูทสาม